ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีค่าจนกระทั่งเจอสมุดเล่มนั้น เจ้าหมาจรจัดชื่อชาลีพึมพำกับตัวเอง ขณะดมกลิ่นกระดาษเก่า สมุดบันทึกสีน้ำตาลเข้มที่ถูกทิ้งไว้ในกองขยะริมคลอง เป็นประตูสู่โลกที่เขาไม่เคยจินตนาการถึง รอยมือโบราณและสัญลักษณ์แปลกตาปรากฏอยู่ทั่วหน้ากระดาษ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาลีสัมผัสได้คือ ความรู้สึกบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเขาโดยตรง นี่มัน พลังงานบางอย่าง เขากระดิกหาง ความรู้สึกนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาเปิดอ่าน มันคือคำเตือนถึง เงาที่กำลังจะกลืนกินเมือง เงา อะไรกัน เขาเริ่มรู้สึกหนาวสะท้าน วันต่อมาขณะเดินหาอาหาร ชาลีเห็นกลุ่มคนกำลังขนย้ายวัตถุต้องสงสัยไปยังอาคารร้างใจกลางเมือง ความรู้สึกไม่ชอบมาพากลยิ่งทวีคูณ เมื่อเขาได้ยินเสียงกระซิบแว่วมา อีกไม่นานทุกอย่างจะมืดมิด ชาลีรู้ทันทีว่านั่นคือเงาที่บันทึกไว้ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง ด้วยสัญชาตญาณอันแรงกล้า ชาลีวิ่งไปที่สถานีตำรวจ เห่าเสียงดังพยายามดึงความสนใจของเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่มีใครสนใจหมาจรจัดอย่างเขา บ้าเอ๋ย พวกเขาไม่เข้าใจ เขาจนมุม แต่แล้วดวงตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเมลิสา นักข่าวสาวผู้ใจดีที่เคยให้อาหารเขา เมลิสา ชาลี วิ่งไปหาเธอ กัดชายกระโปรงแล้วดึงอย่างแรง เขาคาดหวังว่าเธอจะตามเขาไป เขาแอบหวังว่าเธอจะเข้าใจ มีอะไรหรอชาลี เมลิสาถามอย่างอ่อนโยน ชาลีพยักหน้าให้เธอแล้ววิ่งนำไปทางอาคารร้าง เมลิสาตัดสินใจเดินตามด้วย เธอเห็นกองวัตถุแปลกประหลาดที่ซ้อนกันอยู่ภายในอาคาร และสังเกตเห็นเครื่องมือบางอย่างที่กำลังทำงาน เสียงหึ่งหึ่งดังมาจากใจกลางของกองวัตถุนั้น นี่มันอะไรกันเนี่ย เมลิสากล่าวด้วยความสงสัย แต่ทันใดนั้นเอง เครื่องมือก็เริ่มทำงานอย่างรุนแรง แสงสีดำทะมึนพุ่งออกมาจากวัตถุเหล่านั้น ไม่นะ เมลิสากรีดร้อง พลังงานมืดแผ่กระจายไปทั่ว ชาลีจำสัญลักษณ์ในสมุดได้ทันที มันคือเครื่องผนึกที่กำลังจะแตก ต้องปิดมัน เขาตัดสินใจ เขาพุ่งเข้าใส่เครื่องจากนั้น กัดสายไฟเส้นหนึ่งอย่างแรง ประกายไฟแลบแปลบปลาบ ชาลีร้องโหยหวน ร่างกายของเขาถูกไฟช็อต แต่เขาก็ยังกัดไม่ปล่อย วัตถุนั้นระเบิดออกเป็นแสงสว่างจ้า พลังงานมืดสลายไป ความมืดที่กำลังจะปกคลุมเมืองก็จางหายไป เมลิสาตกใจจนพูดไม่ออก เธอรีบวิ่งไปหาชาลี เจ้าหมาน้อยนอนแน่นิ่ง ดวงตาของเขาปิดสนิท ชาลี นายเป็นอะไร น้ำตาของเธอไหลริน แต่แล้วสัญญาณชีพของชาลีก็กลับมา ดวงตาของเขาลืมขึ้นอย่างช้าๆ ฉันทำได้ เขาพึมพำอย่างแผ่วเบา ร่างกายของเขามีบาดแผล แต่ประกายตาของเขายังคงส่องแสงแห่งชัยชนะ จากวันนั้นชาลีไม่ได้เป็นแค่หมาจรจัดอีกต่อไป เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ของเมือง สุนัขที่เคยถูกมองข้าม ได้กลายเป็นฮีโร่ที่ปกป้องชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วน และสมุดบันทึกเล่มนั้น มันยังคงอยู่ที่เขา พร้อมที่จะเปิดเผยความลับใหม่ๆ เพื่อปกป้องทุกคนเสมอ